มะขามหวาน
ทั้งชะเอมแล้วก็ หวานมาถวายปู่ นะเขาจะบอกมาซื้อ
ไป
จะซื้อ
อ่า
ปู่มาแล้ว
ปู่มาแล้ว
ไปดูลูกกันเถอะ
แล้วพี่ขอถามก่อน สรุปมีกี่ตัวที่เราเห็น บอกไหนแล้วมีกี่ตัวที่เราเห็น
หนึ่งตัว
อันนี้คนนี้บอกว่าหนึ่งตัวคนนี้ล่ะ
หนึ่ง
เอาเมื่อกี้เห็นเถียงกันเป็นสองตัว ใครบอกสองเมื่อกี้เนี่ย เอา ชี้กันไปแล้ว <laughs> เอาพวกเรามาจากที่ไหนครับ มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากเขกน้อย
อ๋ออยู่ในบ้านเขกน้อยนี่เหรออ๋อใกล้ๆนี่เอง วันนี้มาดูอะไร
งู
มาดูงู เขาไม่กลัวเหรอ กลัว เขากลัวยังมาดูได้เลย เอาน้ำแดงมาให้น้องหน่อยเด้อ น้ำแดงมาให้นะเอาน้ำแดงแล้วแจกเดี๋ยวพี่แจกน้ำแดงเอาให้น้ำแดงไปกินเผื่อจะได้เทใส่น้ำแข็งกินได้ กินน้ำแดงเป็นไหม กินเป็น น่าจะเหลือ2 ขวดพอดี บ้านเราอยู่หมู่ไหน ของเขกน้อยอยู่หมู่ไหน รู้จักหมู่ไหม หมู่อะไรชื่อหมู่
หมู่สอง
หมู่สองหมู่สอง ให้คนละขวดนะ ส่วนขนมใครกินได้ก็กิน คนละขวดเดี๋ยวได้เทใส่น้ำแข็งกินได้ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับผมช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับผมของวันนี้ ก็มีมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะแต่ว่าที่มันมืดมันครึ้มเพราะว่ามันจะเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เพชรบูรณ์พิษณุโลกเลยนะครับ ก้อนเมฆก็จะเยอะนะครับก้อนเมฆปกคลุมมาภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบหนาวเย็น นะครับแต่ไม่หนาวมากนะหนาวแบบเย็นๆธรรมดาสบายๆนี่แหละนะครับ แต่ฝนไม่ได้ตก นะครับ เดี๋ยวขอเช็คไหก่อน ขอเนี่ยเช็คไหก่อน นะครับ อันนี้ดูของใครนะเนี่ย ว่ายน้ำได้ยังนี่ นี่ มะขามดองมะขามหวาน นะครับผม ของอร่อยด้วยนะเนี่ยขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์ แต่ว่าเจ้าของคนไหว้ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะเนี่ย นี่นะครับ
ได้ไหม ได้แล้วใช่ไหมโอเค โอเค ก็ดูคือถ้าคือฝนไม่ตกคือน้ำจะใส ปู่อยากกินมะขามครับ
เฮ้ยจริงนะ
ครับ
ได้เข้าฝันหรือยังไง
ไม่ขับรถมาเมื่อกี้
อ๋อ
ก็แวะข้างทางพอดีแล้วก็
อ๋อ
กินมะขาม
ปู่อยากกินมะขามดอง
ก็เลยโดนจิตโดน
แช่อิ่มมะขามแช่อิ่ม
ขามแช่
อ๋อใช่อิ่ม
ใช่แล้วผมก็เลยบอก
แล้วก็ มาขามมา
ทั้งแช่อิ่มแล้วก็ หวานมาถวายปู่ นะเขาจะบอกมาคือ
ไปไปไปแฟน
อ่า
เชื่อคือ
อ่า
ปู่มาแล้ว
ปลูกมาละ
ครับ อืม
ปู่อย่าบอกอะไรเขาก็บอกเขาเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับสาธุ
ไว้จากมาตั้งแต่ที่ทำ
นะครับผม
นี่คือปู่
ถามหาถูกคนด้วยนะว่าใครเอามะขามหวาน เอามะขามแช่อิ่มมาไหว้ก็น่าตกใจอยู่นะครับ
หรือว่า วันก่อน เมื่อ3-4 วันที่ 15ผมไปนคร
คือมันแปลกนะทุกคนนะ
กลับบ้าน
คือมันแปลกตรงที่ว่า
นครแล้วก็ พอคุยกัน
คือเขามีเซนส์นะคือพี่เขาแบบมีเซนส์มีอะไรเงี้ย
มา เขาผมอยากจะมาอวยพรให้น้อง
แล้วจังหวะที่ผมเดินไปถ่ายคลิปตรงนั้นใช่ไหมผมก็เลยถามว่า
เขาดูแลอยู่ที่นี่
ใครเอามะขามหวานมาไหว้ว่าอะไรเงี้ย
น้องมาดูแล
ผมก็ชอบกินมะขามด้วยไง <laughs> ไม่ใช่เลยละผมชอบกินมะขาม แล้วทีนี้ผมก็เลยเดินมาถามนกเดินมาถามแฟนผมว่าใครเห็นไหมใครเอามะขามมาไหว้ พี่คนนี้เลยว่าพี่นี่แหละเอามะขามมาไหว้ว่าซั่นส่วนแฟนแกก็นั่นแหละ นะครับมีเซนส์เกี่ยวกับ พญาเขก นะครับผมก็เลยลูบหัวผมอะไรประมาณนี้แล้วก็ ให้พรนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่า คือจะพูดยังไงดีอะ คนที่เขาสัมผัสได้หรือเขาแบบ อะไรเงี้ยมันคือ ก็จะรับรู้เองอัตโนมัติ อันนี้เข้ามากรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพ
ใช่ ใช่ นครศรีธรรมราช น้องเหลือน้อยครับ
มาถึงนอนเหนือไหม
ให้น้อง สัญญาที่ว่าผมจะพา ร่างเข้ามา หมดแล้วนะ กราบพระปู่ อาถึงนะ มีน้ำมี น้องกิน
น้องทิ้งน้องเหรอ พ่อน้องอ่ะ เอา
เขียวเป็นเขียวเงิน เขียวเงินเขียวทอง เงินเขียว แปด ทอง เงินโต เงินโต เขียวเป็นเงินเขียวเงิน เงิน เขียวทองทองแปดนะ ไม่ใช่ทองแปดนะทองแปด
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้า นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบเหมือนเดิมนะครับสำหรับ YouTube นะครับ สวัสดีครับ